ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำ Zenless Zone Zero นี่ก็ถึงคราวของพี่ไลเตอร์แล้วนะครับ ลงสู่สนาม หลังจากที่ผมพลาดยานางิไปนะครับ เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ครับ และแน่นอนว่าตู้ไลเตอร์เนี่ยผมเองก็ต้องข้ามเพราะว่าเพชรไม่พอ คือเอาจริงๆเนี่ยพี่ไลเตอร์เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าแบบเป็นตัวเบอร์รองมากๆเลยนะ เพราะว่ากระแสของผู้เล่นนะครับจะโฟกัสไปที่การเปิดหายานางิครับแล้วก็จะข้ามพี่ไลเตอร์เพื่อเก็บเพชรไปเปิดหัวหน้ามิยาบิ นอกจากนี้นะครับพี่ไลเตอร์เนี่ยแกก็ยังเป็น role stun ธาตุไฟครับซึ่งมันซ้ำกับโคเรดะหลายๆคนที่มีโคเรดะอยู่แล้วนะครับก็จะคิดว่าเออกูก็มีอยู่แล้วในตัว stun ธาตุไฟเปิดหาใหม่ทำไมวะอะไรเงี้ยแต่พอตัวมันมาเข้าตู้จริงๆนะครับก็ได้มีโอกาสทดลองเล่นไม่ว่าจะจากเนื้อเรื่องหรือทดลองใช้ตัวละครผมว่าหน้าที่ของพี่ไลเตอร์เนี่ยมันคล้ายๆกับโคเรดะก็จริงครับแต่ว่ามันทำอะไรได้มากกว่านั้นมากโอเคนะครับสหายคลิปนี้ผมจะมาในธีมลิงขอสั้นๆผมจะไม่ลงลึกแล้วก็จะไม่พูดเยอะแน่นอนว่าเรื่อง meta เปอร์ซงเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนะครับมี creator ช่องอื่นทำเอาไว้แล้วนะครับไปดูของช่องอื่นได้คลิปนี้นะครับผมจะสรุปให้สหายของผมฟังแบบง่ายๆสั้นๆแล้วก็ผสมกับใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปด้วยนะครับเผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้กันมาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าไลเตอร์ของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างครับอย่างแรกเลยนะครับที่คุณต้องรู้ก็คือ mechanic ของไลเตอร์ครับ mechanic ของไลเตอร์นั้นจะมีหลอดสีม่วงนะครับจะเรียกว่าเกจมอเรลซึ่งไอเกจมอเรลนี่นะครับไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้เลยนะมันจะต้องเก็บจากสีฟ้านะครับจนหลอดมันเต็มมันจะกลายเป็นสีม่วงพอไอเกจมอเรลนี้เต็มแล้วนะครับมันจะสามารถต่อยโอรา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 รัวๆได้นะครับไอท่าต่อยโอราโอรานี่แหละครับคือทีเด็ดของพี่ไลเตอร์ครับทีนี้ไอต่อยโอราโอราเนี่ยมันทำอะไรให้กับทีมได้บ้างครับเราไปชมกันดีกว่าอย่างแรกเลยนะครับก็คือไอการต่อยโอราโอราเนี่ยมันลดต้านทานธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟกับศัตรูได้ครับในกรณีที่เราสู้บอสนะครับมีศัตรูอยู่ตัวเดียวเนี่ยการ debuff ศัตรูมันจะทำให้เราสร้าง damage ได้มากขึ้นแล้วก็ทำเวลาได้ดีขึ้นครับแน่นอนว่าทีมไฟกับทีมน้ำแข็งเนี่ยรับบุญกันไปเต็มๆอย่างที่สองนะครับนอกจากจะลดต้านทานธาตุของศัตรูลงแล้วเนี่ยไอต่อยโอราโอราโอราเนี่ยถ้าเราจัดทีมตาม passive ของมันนะครับมันจะสามารถเพิ่มความเสียหายธาตุทั้งธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟได้ด้วยครับไอจัดทีมสองตัวก็ basic ธรรมดานะครับใส่ ดี พี เอส ก็ไปตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวในสังกัดเดียวกันอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเคลียร์แล้วส่วนใหญ่ทีมน้ำแข็งก็ต้องมีเอเลนหรือว่าทีมไฟต้องมีโซเยอร์สิบเอ็ดเงี้ยแค่สองตัวนี้ก็ trigger แล้วครับและไอการแจกโบนัสความเสียหายธาตุไฟและธาตุน้ำแข็งของไลเตอร์นะครับมันจะแจกตามค่า Impact ของไลเตอร์ครับยิ่งทำค่า Impact เยอะๆนะครับก็จะยิ่งเพิ่ม damage ได้แรงสูงสุด เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะโซเยอร์สิบเอ็ดฟันดอกละ สองหมื่น กลายเป็น สามหมื่นห้าพัน อันนี้ตัว Amplify ชั้นเลิศเลยครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับตัวไลเตอร์เนี่ยไอเกจ morale ของมันเนี่ยสามารถฟื้นฟูขึ้นได้เองแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสนามครับ ทั้งการฟื้นฟูเองแบบปกตินะครับหรือถ้าเพื่อนใช้ skill อี เอ็กซ์ โจมตีศัตรูเนี่ยเกจ morale ของไลเตอร์ก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยครับหมายความว่าไลเตอร์เป็นตัว stun ที่ไม่จำเป็นต้องยืนสนามครับในแง่ของการเล่น low stun นะครับสหายปกติแล้วเราจะเอา low stun เนี่ยมาโจมตีเพื่อเพิ่มเกจ des แต่โดยธรรมชาติแล้วนะครับ low stun เนี่ยไม่ได้มี damage เท่าไหร่หรอกครับแม้ว่าจะทำ stun ศัตรูได้เร็วนะครับแต่ว่า damage ที่ทำได้ภาพรวมเนี่ยก็ยังช้าอยู่ ถ้าเกิดว่าเจอ content ที่ไม่ทันเวลานะครับการเอา attacker ไปโจมตีตรงๆเนี่ยมันเลยดีกว่า เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเกจ stun มันเพิ่มช้า แต่ว่า damage มันยังได้เรื่อยๆไงแต่พอมีไลเตอร์นะครับปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปนะครับเราก็เล่น attacker ทั่วไปปกติเลย แล้วพอไลเตอร์มีเกจปุ๊บก็ลงมาต่อยโอ้ลลลลลลลและความดีงามของไลเตอร์นะครับคือเวลาที่แกเปลี่ยนตัวลงมาสู่สนามเนี่ยเราสามารถกดโอ้ลลลลลลได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมี support จู่โจม เพราะว่าเกจ morale ของไลเตอร์นะครับแกจะถือว่าเป็นการโจมตี support จู่โจมแบบอัตโนมัติเลยครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตัวไปมาเนี่ยมันไม่ค่อยขาดตอน และถ้าสมมุติว่าไลเตอร์มีเกจ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับก็ uppercut แล้วก็เตะลงมา สองฮิตนะครับก็สามารถทำ damage เพิ่มได้แล้วก็สร้างเกจ des เพิ่มได้ด้วย หมดแล้วครับความดีงามของไลเตอร์ในมุมมองของผมถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่มันก็เป็นอะไรที่ Impact มากๆ ลดต้านทานธาตุศัตรูเพิ่มโบนัสธาตุของทีมเรา แล้วก็ทำ stun ศัตรูง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องยืนสนาม แค่ สาม อย่างนี้แหละครับก็คุณสมบัติมันแบบ โอ พี มากๆแล้วอะตอนนี้เขาให้เป็น top tier สาย stun เลยนะ ส่วนในแง่ของทีมนะครับก็ยังไงก็ต้องเป็นไฟกับน้ำแข็งเนาะเพราะว่า buff แกมาแบบนี้ในทีมไฟนะครับผมก็คิดว่าถ้าเอาโซเยอร์สิบเอ็ด ตั้งตามด้วยเบอร์นิสแล้วก็มีพี่ไลเตอร์เนี่ยอันนี้ก็โอเคกว่าการเอาซีซ่ามาใส่เนาะส่วนทีมน้ำแข็งของเอเลนนะครับแน่นอนว่าคนที่ตกงานก็ต้องเป็นพี่หมาไลคาออนครับเพราะว่ามันจะมี stun สองตัวในทีมมันก็จะตึงเกินไปนะครับและอีกอย่างเนี่ยน้องโซกาคุเนี่ยแกก็สามารถ buff เอ ที เค ให้กับเอเลนได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่หมาน่าจะตกงานครับและยิ่งกว่าพี่หมาเลยก็คือตัว stun ธาตุไฟแบบเดียวกันก็คือท่านประธานโคเลดาของผมเนี่ยแกก็ต้องตกงานเหมือนกันครับทุกทีมที่มีโคเลดาและเปิดเอาไลเตอร์ได้เนี่ยแทนได้แทบทุกทีมเลยครับในฐานะที่เป็นสาวกเด็กช่างเบลบอกอย่างผมเนี่ยผมปวดใจมากเลยนะครับเนี่ยซึ่งในมุมมองของผมนะครับสหายถ้าสหายจะเปิดเอาเนี่ยอย่างน้อยดูหน่อยว่า ไอ ดี ของตัวเองเนี่ยเล่นสาย Anomaly ไหมถ้าเกิดว่ามี Anomaly อยู่แล้วนะครับมีเจนโดมียานางินะครับแล้วก็กะจะเอามิยาบิเป็น Anomaly ตัวที่สามด้วยเนี่ยอันนี้ผมมองว่าไลเตอร์เนี่ยไม่ต้องมีก็ได้ครับเพราะว่ายังไงทีม Anomaly เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัว stun อยู่แล้วนะครับมีก็ดีไม่มีก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยนิยมใส่ stun ในทีม Anomaly กันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีตัว Anomaly เลยไม่ได้เปิดเจนโดไม่ได้เปิดยานางิแล้วก็ไม่ได้สนใจมิยาบินะครับเล่นสาย basic ตีทำ damage ติด stun ทำ combo แล้วก็กระทืบมันถ้าคุณเล่นสายนี้เป็นหลักนะครับสาย basic ง่ายๆจากความเห็นของผมนะครับสหายผมว่าคุณก็ควรเปิดไลเตอร์ก็ดีนะซึ่งการมีไลเตอร์นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยอัปเกรดทีมไฟ กับทีมน้ำแข็งของคุณได้ดีมากเลยครับ หรือใครที่ยังขาดขาดเกินเกินไอ้ stun ยังไม่ครบไอ้ขาดตัวนั้นขาดตัวนี้ บอกเลยว่าไลเตอร์เป็นตัวละครที่แทน stun ได้ทุกตัวครับ ต่อให้คุณจะไม่เล่นธาตุน้ำแข็งหรือธาตุไฟก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ปั้น ไอ ดี ขึ้นมาใหม่แล้วมาเปิดกาชาหาตัวนี้เป็นตัวแรก อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ เก็บเพชรของคุณไว้แล้วไปเปิดหามิยาบิในตู้หน้าดีกว่าครับ คือเกมนี้มันเป็นเกม action นะคุณแน่นอนว่าการมีตัว support หรือตัวแท้งหรือตัว stun อะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญครับ แต่ว่าถ้าคุณตีไม่เข้าอ่ะมัน pain มากเลยนะเกม action อ่ะ เพราะฉะนั้นหาตัว Attacker มาติด ไอ ดี ไว้ก่อนครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีสักตัวเลยนะ ส่วนใครที่จะใจเหนียวจิตแข็งไปรอมิยาบิก็ไปรอด้วยกันครับ patch หน้า ส่วนผมนั้นไม่มีเพชรเปิดแล้วครับไลเตอร์หมดตัวกับยานางิแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไลเตอร์แบบลิงขอสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านเข้ามาและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ก็ผมฝากรบกวนคุณกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ช่องผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคตนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไลเตอร์นะครับผมก็ขออวยพรให้คุณได้ไลเตอร์กันสมใจทุกคนนะครับส่วนใครที่รอมิยาบิไปเจอกันตู้หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ so long and good night ครับผม